เขาแจ้งความบักเทพ บักเทพไปด่าเขา
ทำใจเว้ย กูทำกูรับผิดชอบ มึงไม่ต้องมาพูดกูหรอกนะ เออ มึงต้องชมกูด้วยซ้ำ กูเปิดรับบริจาค แล้วกูจะสู้ด้วย บอกให้ แจ้งความก่อน มึงชนะเหรอ มึงชนะเหรอ กูจะแจ้งความ มึงดูกูด้วยดิ คลิปกูมี ไอ้ไหนที่กูหมิ่นประมาท ไปถอดสิ
ผู้ใดว่ามึง
แจ้งมา
ผู้ใด
กูมีเงินเจ็ด
<laughs> บักเทพ บักเทพถืกแจ้งความพี่น้อง <laughs> มึงไปเฮ็ดจังไดล่ะเทพ <laughs> มึงเฮ็ดยูทูบจังได มึงคือถืกเขาแจ้งความ <laughs> มึงมีเงินจักบาทก็ตอนนี้ มึงบอกให้กูฟังดู มึงมีเงินจักบาท <laughs> กูสงสารมึงเด้
ตัวเนี้ย เอาตัวเนี้ย กูจ้างทนายดีๆ สู้เอา กูไม่ให้แม้สักบาทเดียว สตางค์แดงเดียว ครั้งนี้กูเอาจริง หุบปาก แล้วก็เลิกทำยูทูบซะ จะบอกให้ เลิกเป็นสายฟาดซะ ด่า ทะเลาะกัน เถียงกัน ด่ากันไปด่ากันมา ร้องไห้ เขาวิพากษ์วิจารณ์สุจริต ถอดเทป ฟ้อง ง่ายเกินไปเปล่า ง่ายเกินไปเปล่า เออ ไปเอามุนีมาด้วยปะ ไปเอามุนีด้วย เออ เอามุนีด้วย เปิดดูมันกี่ครั้ง กี่ครั้ง กี่ทีเนี่ย มาเสียเวลากันนะ กูว่างอยู่แล้ว ผมว่างตลอด นั่งรถไปทำคอนเทนต์ไปด้วยก็ได้ ยิ่งไม่มีคอนเทนต์ก็ทำอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ เป็นไงเป็นกัน มึงเอาตรรกะอะไรมาคิด คนไปแจ้งความก่อน มึงชนะแล้วเหรอ
บักเทพหัวเสีย บักเอฟซีแฮงน้อยอยู่ บักห่ามึงเอ้ย มึงไปหาบล็อกเขาทั่วทีป คนติดตาม 30,000 ก็ไปบล็อกเขา